ทำวัดเย็นลาส่วนมนุษย์พิเศษส่วนอเสวนาส่วนยังคินติส่วนการณียะส่วนเมตตากรวดนามอิมินาแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายชมบรรยากาศทำวัดเย็นได้แล้ว Thank uh -huh. Yeah. Uh -huh. Right. さて thank you